ำอาไล่ทรงดวงวิญญาณเอิดเอาดวงวิญญาณถือถูกจุดถูกผู้ละดอก ตั้งจิตตั้งใจเอิดเอาอีพอเฮาเอิดเอาแม่เฮามารับเอากองบุญกองกุศลครับ
เอาเป็นยังล่ะ เป็นยัง เป็นยังไง ใครเนี่ยไป
เอาเรื่องถามกับไข้อยู่ล่ะ
มันจะมีเรื่องอย่างอีก
นะโม
โอ้ยจักมันก็เลยกระเสีย
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไข้แล้วกินยาเกิดเสียเงินมันก็ไข้แล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
หนาคือจังบซืนอยู่ผัดมาเศร้าเหรอกระได
ก็นอน
พุทธัสสะ
โอ้ยกับผู้เฒ่าเนาะ
สาธุ สาธุสาธุกาย
มีเรื่องอย่างในใจบ่
กัมมัง วจีกัมมัง
เบ ยบ่มีดอกเออ
มโนกัมมัง
ลูกเต้าเป็นใดเดียวนี่หาเขาหาน้ำไม่กินบ่ลูกเต้า
ขออโหสิกัมมัง สัพพะปังปินาสันติ
ลูกไหนอีกไป
สาธุเด้อดวงวิญญาณของพ่อบุญหนา
ลูกเต้าเดาได้ลูกหางเคียงเด้
โอ้
ทุกในสงฆ์
ยบ่ทำมีผู้ใดหาเขาให้กินจ้าเสีย
แม่นางน้อยพูดในสงฆ์มือนี้โปรดจงลวงรับรู้ว่าลูกเจ้าหลานเจ้า
มิตรพ่อแม่เขาผู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เขาพากันมาฝาก
เฮ็ดบุญเขาไปหาเอาหาเขาไปให้
มาฝากสองมือสามมือมันก็บ่ทำมีหมู่
ด้วยหัวใจที่เป็นห่วง
มันก็บ่ทักออกฤทธิ์ละ
ยังสาบสูญอยู่ในคุณ
เออ
อันมาอยู่เนี่ยพ่อสามมือสี่มือละ
ยังกระตุนอยู่ในซ่วงยังเป็นห่วงอยู่บ่หลอดยังคิดหอดอยู่บ่แล้วได้ทำบุญสั่งแต่งหาสาธุเด้อดวง
ลูกชายเพิ่นมาฝากเอาลูกชายมาฝากลูกเต้า ลูกชายเขาก็ไปเอาผัวหมดแล้ว
ลูกชายเอาผัวมันเจ้าของดีใจเพราะมันนี่
วิญญาณแม่นอยู่ใสในป่าป่า หรือตกป่าหิมพาน
ดีใจ อยู่ผู้เดียวสนุกหลับสนุกนอน
หากขอบ้างว่างถึงพวกโมเทวดาเจ้า
เอาเอาผัวเขามาเลี้ยงน้ำตัวเนาะ
ขอให้เทวดาเจ้าจงเล่งย่านสอดส่องบอกเอาดวงวิญญาณไปมารับเอากองบุญ
มันก็มาขอเงินคือเก่า ย่ามมันน่ะมันก็พากันไปหาย่ามมีเงินออก
เออ
คันเงินออกมันก็พากันไปกิน
กองกุศล เมื่อท่านมาหอดแล้วรับเอา
เออ
ย่ามเงินมันก็มาขอ
กองบุญแล้ว เมื่อท่านตกทุกข์
มันเถอะ
มาขอยีหลาคือเขา
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
มาขอเฮาก็เรียกโจน
นี่ล่ะ
เมื่อท่านถึง
มันออก
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าเอาลูกเพิ่นมาเลี้ยงเอาเมียงเพิ่นมาอม
สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานเทอญ
เพิ่นมาฝากไว้เนาะคันว่าเอาบ่รับไปก็ถือว่าใจดีใจดำเนาะ
เออ
มาใหม่ๆมาทำให้จักไปเฮาก็
เออเออขอน
ให้เขาอันนั้น อายุไป
ลมภาษีไว้วอนไหลไห
บัดนี้มื้อนี้เลยมาระบายความในใจให้อ้ายฟัง
ม
ก็
ความ
เว้าความจริงนี่ล่ะ
สิกอน
ความในใจ
ความในใจก็ซื่อๆล่ะบ่เป็นหยังซื่อๆอยู่
โอ้ ยเฮาเสือพุทธองค์ บาทำบุญได้บุญ
สำบายจ้ะ
บาปได้บาปทราบกันดู พี่น้อง ลุงป้าผู้สุค
ก็อยากหัวเนาะ
น
อยากหัวยัง
ผู้ที่ตายไปแล้ว
ผู้นี้ก็เอาลูกมาฝากเอาหลานมาฝาก
มรณะเต็มท
เออ
ผู้นี้ก็เอาลูกมาฝากีเอาหลานมาฝาก
เอามาเลี้ยง
ก็เลยเลี้ยง
ผู้สร้าง
ใส่กัน
ด้วยกันเขาก็พากันเอากันจ้อย
สมประเพณ อายุคนบ่พอลอย
นี่แหละเลี้ยงคน
ผู้นี้เอาลูกชายมาผู้นี้เอาลูกชายมามาฝากเขาเลยเอากันเอากันเขาก็พากันไปซื้อ
กุศลไม่ทำน้อย ตายไปเอ้
เงินบ่มีเขาก็ไปซื้อเต้นมากางอยู่น้ำกัน
ย โอ้ทาน แก่
เลี้ยงคนใส่กันเนาะ
โอ้
เลี้ยงคนด้วยกันมันจะมีอย่างเกิดขึ้นล่ะ
ยมรด กเป็นสร้างไว้
เฮ้ย
มันก็เสื่อมกันตัว
เลยบ่ได้ว่าหาตาย
ความมีแห้งบ่เคย ลดหย่อนผ่อนเบาผู้ใดเด้อคนสิบอก
มีละพวกพี่น้อง
เพราะว่าเบิ่ง เบิ่งนี่ซื่อๆแล้ว
เลยพร้อมลงปรบมือ
ถ้ามันไปยังไงก็ดีมัน
คือเป็นบุญกุศล
ยกหัวเขาออกจากอกไป
สู่คนบ่ควรเป็น
บ่ได้คิดว่าผู้นั้นจะมาขอนั่นขอนี่ <laughs>
ฉะนั้นพวก น้อง
โอ้ย
ได้ตกแต่งทำ
ข่อยมาเหลือตนสร้างว่าอกผู้เฒ่าเถอะเนาะเนาะ
ลูกหลาน ส่งไปในวัน
เอาเด็กน้อยมาเลี้ยงใส่กันสองคน
นี้
หวังว่าจะได้พึ่งผ้าอาศัยได้ดูแล
ผู้ที่ตายไปแล้ว
เขาก็บ่ให้
ได้ดูแลอีเฒ่าๆนี่นะ
ไปจนพ้น
บัดนี้จังไหนจังเขาเขาจังมักกันเองเขาหนีไปอยู่ส่วนตัวเขาแล้วบาด
ลูกหลาน แล้ว เชิญเจ้ามารับเอา
แนวชาโทรศัพท์แบตเบิดกะ
มีทั้งพ่อและ
ยืมเขาเขาก็บ่ให้
เออ
มาก่อน
เออ
เขาก็บ่เว้าน้ำซ้ำ
ผู้มัน สาปกัน
เออ
เขาก็บัดหน้าใจ
นา มันแต่ง
เออ
เกิดไปนี่ตัวมันยามันไปลมนะยาไปตำตัวนั่นลม
ทำมาไว้ บางสกุลทำให้
นี่ล่ะ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
อย่าว่า ผ่าพรน้อง
ให้ทุกแก่ท่าน
อัตหิ
ใส่กับพ่อปู่
สุขนั้นถึงเรา
อัตหิอัตโนนาโถ
ยามฉันเดิน
ความรักไม่มีพรมแดน
ให้ด่วนมา
ดีก็ละดี
นี่เด้นี่เด้แม่นหยังสัน
โอ
มันจะ
้
เอิ้น
เป็นอย่างมูต่อไป
ยละว่ามา
เอิ้นมาแม่
มานี่
เด้อ
อันนี้เขาบ่เป็นดอกลูกข่อยเขาจักความ
มาเด้อคุณพ่อคุณนาทุนไทยส่ง
เจ้าว่า แม่นแล้วเจ้าเลี้ยงตามใจเขาเนาะ
เอา คันให้เขากัน
พร้อมทั้งคุณนาน้อยทุนไทยส่ง
บอกผู้กล้าบอกเขาเอง
เออ อันนี้ข่อยให้ข่อย
นี่ฮะ
มาแล้วเอาของตอง
ให้ ลูกข่อยรับรองว่าบ่เป็นคือลูกเจ้าแท้ล่ะ
เครื่องนุ่งห่มของถือ
แม่นนี่หรอก แม่น
วิญญาณเจ้าอยู่ทั้งผู้
นี่ล่ะ
ทั้งทาง
อีหลาจังไหน
โอ้
อยู่บ้านใด
บักลาลูกชาย
บักลา
ยิน
ตัวจะเป็นคือเขาเด้อ เลี้ยงแย่คือเราพันเอาผัว
หรือหากไปนอนอ่างอยู่ผู้ป่า
พ่อแม่สิมีหยังก็กินไปตามมีตามเกิดเวลา
ยได้ยิน
ถามถามมึงข้างๆแน่
บ่
ถามมึงข้างๆแน่ลูกชาย
โอ้
ถามเรื่องละ
ยลูกหลานน้อ
เขา ถามมาเสียวผัวเสียวมักสาวมักเบา
ย อยู่นี่
บักลา
วิญญาณเจ้าให้วันมา
บักลา ใจยังสิ มีความรักในสมองในหัวใจไป
หรือหากตกไปในทาง
บ่ทันมีดอก มีแต่ความเกลียดความตั้งเกลียด
เพื่อนแผ่นปาทพีขอให้แม่ธรณ
เขายังไรเดียงสาอียู่
สองเพื่อวิญญาณ
ไอ้เลี้ยงสา ว่าถ้าเขาจะเป็นเลี้ยงสากันแค่หน่อย
ด้วย
ถามเขาดูไงกันมากเขาจะมัก
มาเอาเจ้าหา อา
สาวหรือมักเบา
คิดว่าสิมาอยู่นี่ว่าอย่างนี้
น้องสา
คิดว่าสิมาอยู่นี่ว่ากันไง
ก่อน
มาอยู่ครับ
มาอยู่นี่
โอ้ยจะขยับขยอน
คือสิว่าสิเอาผัวบ่บัดนี้คือสิเอาเมีย
เตือนขอดอกบางเดิน
บ่มักผู้ใต้
บ่มาพูดได้
เออ
ตายตายบาด
ในวันนี้พวกพ่อแม่พี่น้อง ก็คิดห่วงแต่ทั้งบุญ
ปัตตสอดไข่คือใส่ภาษาอยู่กันละ
ญาณวิญญาณเจ้านอน
เอามันก็คนละแนวเนาะ
แซ่บพี่เท่าไหร่เนาะ
ทุกตากฝนทน
ล่อขึ้นห้านล่อขึ้นห้าน
นอนกับดิน
เจ้าของ
กินกับน้ำ
มาเป็นกำลังใจให้เราเนี่ย ถามข่าวเศร้าปวดขาเศร้าแล้วแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งในหัวใจว่าสั่น
แต่ว่า
เอาพัน
บอ เอาลูก
อัน
ผู้นี้เขาเอาลูกมาฝากผู้นี้เอาลูกมาฝาก
เขาสิกิน
เอามาเลี้ยงใส่กันแล้วเขามักกันเองเขาไปอยู่ส่วนตัวเขาแล้วว่าสั่น
เงินที่ใส่ของเจ้ากะบอม
เขาเอากันแล้วเขาจะไปคำหมอกำใจบาด
ี มาละ สามมือนี้
สุดท้ายก็มาหาผู้ข่อยคือเก่า
เดินทางดอก
เออ ตายบ่หลาบเจ้า เออ
ตายจะถึงจัง
วิญญาณเจ้า
สุดท้ายกับพ่อมุมไอ้ายคือ
ผลสุดท้าย
อยู่ทั้งผู้
เขา
ก็บ่แม่นนี่ล่ะเลี้ยงเอานั่น
ทั้งผา
ที่แม่จะว่าให้ลาหลาย
อยู่บ้านใจเป็นเย็น
เออ ผลสุดท้าย
ล้อล้อเล็ก
เออ
หลับกันดี
เขาไม่เห็นใจเอาเดี๋ยวมือจังซี่ละเจ้า
เสียงเอิ น
ย่ำเบิกเงินมาเบิกน้ำเฮา
มามา เด้อ
เบิกไปแล้วก็ไปให้เด็กเล็กเด็กน้อยเลี้ยงแล้วเขาก็บ่คุ้น บัดนี้บัดสิตายก็โง่มาหาไอ้ายคือเขา
แต่เมื่อนั้นเนี่ยขึ้นมาสิไปซื้อชุดเพชรเลยเหรอ
โอ้เจียบตัวนี้
สาธุสาธุ
เฮีย
โอ้
เจียบตัวนี้
เศร้าเว้าเศร้าเว้าเศร้าเว้ากันโลดกันแนวนี่
ดวงวิญญาณของคุณพ่อบิดาผู้ไร้สัง